แคนดี้จอมแก่น เล่ม หก อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด แคนดี้มองออกไปที่นอกหน้าต่าง ฤดูใบไม้ผลิแล้ว ช่วงนี้ฉันมักไปตกปลากับเพื่อน เนินโพนี่ เสียงหัวเราะของเด็กๆ ครูโพนี่ ครูเรน ผู้มีพระคุณของฉันทั้งสองคน แคนดี้ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของเธอ เธอจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แคนดี้นึกถึงใบหน้าและคำพูดที่แสนอบอุ่นของครูโพนี่และครูเรนที่ยังอยู่ในความทรงจำของเธอ ใช่ ฉันอยากกลับบ้านโพนี่ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ฉันจะกลับไป บางทีเมืองนั้นอาจจะมีงานพยาบาลให้ฉันทำก็ได้ ในระหว่างนั้นเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้น แคนดี้จึงรีบวิ่งไปเปิดประตู จอช ผมมารับคุณครับ มารับ คุณผู้หญิงกำลังคอยอยู่ครับ แล้วแคนดี้ก็ไปกับจอชเพื่อกลับไปที่คฤหาสน์ของตระกูลอันเดร จอช เกิดอะไรขึ้น บอกหน่อยสิ ท่านป้ามีธุระอะไรกับฉัน ระหว่างที่แคนดี้กำลังรบเร้าให้จอชเล่าเรื่องราวให้ฟังนั้น อีไลซ่าก็เปิดประตูออกมาอย่างแรง ฉันไม่ขอร้องพี่นิวก็ได้ แล้วสายตาสองคู่ก็ประสานกันอย่างตกตะลึง ผู้ชายอะไรไม่เอาไหนเลย เมื่อไหร่เธอจะตายไปสักทีนะ หยุดนะอีไลซ่า โห วันนี้ทะเลาะกันแรงจริงๆ แล้วนิวก็หันมามองแคนดี้ด้วยใบหน้าที่แสนสะใจ เฮ้ แคนดี้ เธอไม่มีทางหนีฉันรอดไปได้ ฮะ นี่มันอะไรกัน ธุระของท่านป้า คุณแคนดี้มาแล้วครับ เข้ามาได้ เมื่อแคนดี้ก้าวเข้าไปในห้อง ก็พบกับท่านป้าเอลลอย และพ่อกับแม่ของนิวและอีไลซ่า ท่านป้า คุณนายรากันก็อยู่ด้วยหรือ สายตาทั้งสามคู่จ้องมองแคนดี้อย่างรู้สึกโกรธเกลียดเคียดแค้นและชิงชัง แคนดี้ ฉันเป็นคนหมั้นเธอให้กับนิว มันเป็นคำสั่งของท่านวิลเลียม ฉันกับนิว คำสั่งของท่านวิลเลียม ทำไม ก็ฉันไม่ได้รักนิวเลยสักนิด ถ้านิวไม่ได้แต่งงานกับเธอ เขาจะไปสมัครเป็นทหาร ไม่จริง อย่างนิวนี่นะเหรอ เงียบเถอะนะ เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว โธ่ นิว หลานไม่น่าคิดอย่างนั้นเลย นิวใช้การตายของสแตร์เป็นเครื่องมือ ท่านลุงให้ฉันมั่นกับนิวจริงๆหรอ ให้ฉันตายซะดีกว่า อีกสามวันฉันจะจัดพิธีมั่น คงไม่มีปัญหานะ ถึงฉันจะพูดอะไรก็ไม่มีใครฟัง เป็นการตัดสินใจของท่านลุงวิลเลียม ท่านทำทุกอย่างเพื่อนิว ทุกคนมองฉันด้วยสายตาเย็นชา มีแต่สายตาของเผด็จการ คุณแคนดี้ จอช จอช ฉัน ฉันไม่ใช่สิ่งของที่จะหยิบยกให้กันง่ายๆ ไม่มีใครเห็นฉันเป็นมนุษย์สักคน คุณคิดอย่างนั้นรวมทั้งท่านลุงด้วย ใช่ไหม จอช จอช นิ่งเงียบ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเลควูด ฮะ ตอนนี้ท่านวิลเลียมอยู่ที่นั่น จอช คุณแคนดี้จะได้พบท่านวิลเลียมสักที แล้วทั้งสองคนก็เดินทางสู่เลควูด ฉันจะได้พบท่านลุง ฉันจะได้พบท่านลุง ฉันจะพูดกับท่านยังไงดี ก่อนอื่นต้องพูดเรื่องนิว และก็ขอบคุณในทุกๆอย่าง <laughs> จบ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด โปรดติดตามตอนต่อไป